สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะฮะเป็นรถเข้าใหม่นะครับผมมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะนั่นก็คือเจ้าคันนี้นะฮะ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า RS Minor Change นะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะเลขไมล์นะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะฮะในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ มีมาครบหมดครบหมดทุกสิ่งอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกุญแจมีให้สองดอกเป็นแบบ keyless ด้วยนะครับผมคู่มือการใช้ไม่รู้ว่าใช้งานยังไงมีให้อ่านเมนูภาษาไทยนะครับผม Book Service ประวัติการเข้าศูนย์บอกเลยว่าคันนี้เข้าศูนย์ดุเดือดมากครบทุกระยะทางนะฮะเข้าศูนย์ตลอดเคลมอะไหล่แท้ตลอดนะครับผมสภาพตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างสวยและสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผมในส่วนของราคาคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับตอนออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น ตอนนี้เหลือ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับผมในสภาพที่แบบสวยและน่าใช้มากท่านใดที่เป็นรถ เป็นคนที่เล่นรถสายครอบครัวนะครับผมอ่าเป็นครอบครัวเพิ่งเริ่มต้นนะมีลูกเล็กๆสองคนมีญาติผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะเวลาจะขับไปไหนมาไหนรถเก๋งอาจจะไม่พอนั่งนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะเป็นรถคันที่สองของบ้านเป็นรถคันแรกของบ้านก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันใช้งานได้แบบใช้งานง่ายนะใช้งานง่ายใช้งานได้ทุกวันประหยัดน้ำมันเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Honda Jazz นะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันรหัสเครื่อง แอล สิบห้า นะครับผมแต่ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับพัฒนาขึ้นมาให้รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับผมและพละกำลังบอกเลยว่าแรงนะฮะอัตราการเร่งดีมากๆนะผมถ้าเทียบกันใน segment เดียวกันนะครับผมอย่าง Ertiga อย่าง Xpander นะฮะ เจ้า Mobilio เนี่ยจะขับสนุกกว่าจะขับสนุกอัตราการเร่งดีกว่านะผมเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะดูแลไม่ยากด้วยนะนะนี่คือในส่วนของข้อมูลของคันนี้นะผมทีนี้เรามาดูสภาพนะสภาพของคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะผมเริ่มจากที่ภายนอกกันก่อนนะครับในส่วนของภายนอกนะเรื่องของสีสันก่อนเลยนะฮะ สีสันด้านหน้านี่ฝากระโปรงนะครับผมมีสะเก็ดหินนะฮะอยากให้ตากล้องมาถ่ายใกล้ๆนะผมจะได้เห็นว่าเฮ้ยคันนี้สภาพแรกเข้ามันเป็นยังไงนะฮะเห็นป่ะฝากระโปรงจะมีในส่วนของสะเก็ดหินนะไอ้ดวงดำๆเนี่ยดวงดวงดำๆเนี่ยนะฮะนี่คือสะเก็ดหินนะฮะที่เราไปขับตามรถสิบล้อแล้วหินดีดใส่อะไรประมาณนั้นนะผมอ่าเดี๋ยวต้องเก็บงานให้นะฮะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงานะครับผมมีรอยถลอกเล็กน้อยนะเป็นรอยถลอกเล็กน้อยนะผมโลโก้ RS ที่กระจังมีนะครับผมอ่ะมีให้นะไฟหน้าเป็นหลอดไส้นะฮะอาจจะดูไม่เท่นะมันอาจจะดูไม่เท่นะครับผมแต่ว่าโคมเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นโคมสีดำนะสีดำสปอร์ตนะครับผมแต่ว่าหลอดเนี่ยเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับผมก็อาจจะไม่ถูกใจวัยรุ่นมากนักนะครับผมแต่ดีไซน์โดยรวมเนี่ยสวยนะด้านล่างกันชนมีไฟตัดหมอกให้นะนี่ มีไฟตัดหมอกตกแต่งด้วยโครเมียมนะกรอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำด้านนะครับผมนะ ด้านหน้าโดยรวมเนี่ยดูดุนะอ่าอย่าให้ตากล้องถอยออกไปนะฮะ ด้านหน้าโดยรวมนะ <coughs> ดูดุมากๆนะครับผมดีไซน์มันจะดูแบบไม่ได้หวานๆนะดีไซน์มันดูดุนะครับผมอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบนะแต่โดยรวมนั้นมันดูสวยนะทีนี้มาดูด้านข้างกันต่อ <coughs> ด้านข้างนะครับสวมใส่ล้อแม็กสี two-tone ที่ Honda เขาชอบใช้นะคือชอบใช้แบบนี้เป็นลายกังหันหมุนๆนะไม่ว่าจะเป็น Honda Accord นะฮะก็เป็นลายนี้นะฮะ Honda ซี อาร์ วี ก็ลายนี้แหละนะผมหรือว่า Honda City Turbo ก็ใช้ลายนี้แหละนะผมลายมันจะใกล้ๆกันนะฮะก็เป็นสี two-tone แบบนี้ปัดหน้าเงาขนาด สิบห้า นิ้วนะผมในส่วนของยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะยาง สองพันสิบเก้า นะถ้าซีเรียสก็หาซื้อเปลี่ยนได้เพราะว่าราคายางไซส์เนี้ยไม่แพงนะผมคือไซส์ของเขาเนี่ย จะเป็น หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะผมเป็นไซส์ที่มาตรฐานทั่วไปนะครับไม่ได้แบบหายากอะไรนะฮะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี พับเก็บไฟฟ้านะครับผมมือจับประตูโครเมียมพร้อม keyless นะฮะมีเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะ คนด้านข้างประตูฝั่งซ้ายจะไม่มีปุ่มนะครับผมจะมีแค่ ฝั่งด้านขวาคนขับเท่านั้นนะฮะแล้วก็ชายบันไดนี่มีลิ้นสเกิร์ตนะเพิ่มความเต็มอิ่มให้กับด้านข้างของตัวรถไม่งั้นมันจะดูแบบล้นๆแปลกๆนะนี่ก็มีลิ้นสเกิร์ตให้ด้านล่างนะครับผมอ่ะ จุดเด่นของ Mobilio นะก็คือกระจก กระจกบานค่อนข้างใหญ่เลยบานใหญ่มากนะคุณเห็นไหมยืนเทียบให้ดูนะผมตั้งแต่ระดับเอวผมนะขึ้นมาถึงหัวไหล่เลยนะครับ คือมันมันกว้างมากทำให้เวลาเรานั่งโดยสารด้านในเนี่ยมันจะโปร่งมันจะโล่งมันจะไม่อึดอัดนะผมเนี่ยคือจุดเด่นของ Mobilio เลยนะฮะถ้าคุณไปลองนั่งอ่าอย่าง Avanza กระจกบานมันเล็กนะมันจะรู้สึกว่าอึดอัดมากๆแค่แถวสองแถวสามนี่คือแบบดูมันดูมันดูแน่นนะผมแต่พอเป็น Mobilio เนี่ยเขาออกแบบให้กระจกบานใหญ่นะ Honda ชอบออกแบบกระจกบานใหญ่ ทำให้ภายในเวลาเรานั่งโดยสารแถวสองแถวสามมันจะดูโปร่งโล่งมันดูไม่อึดอัดมันเหมือนมันนั่งได้แล้วมันมันนั่งสบายด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดจุดเด่นจุดขายของเขานะผมดีไซน์ด้านข้าง อย่างที่คุณเห็นนะ ก็จะเน้นเป็นมือจับโครเมียมขอบกระจกเป็นสีดำนะขอบกระจกเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นเส้นสายนำสายตาตรงนี้นะผมก็เพิ่มมิติให้กับด้านข้างตัวรถสีสันโดยรอบนี้ถือว่าสวยถือว่าสวยเลยนะผมอ่ะทีนี้มาด้านท้าย ด้านท้ายนะผมเริ่มจากด้านบนก่อน ด้านบนเนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมติดตั้งมาให้แล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะผมก็ดูดูสวยดีนะดูเข้าเข้ากับตัวรถดีนะผมกระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะมีไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอ่าไฟท้ายเป็นหลอดไส้นะครับก็ถ้ามองในเรื่องของการดูแลรักษาก็ถือว่าถูกถือว่าเออประหยัดให้กับคนใช้งานนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนหลอดที่มันแพงเนาะมีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะครับผมเวลาถอยหลังก็มีภาพแสดงผลเอาไว้มองด้านหลังว่ามีเด็กมีของอะไรหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ที่กันชนนะงานออกแบบของเขาก็จะดูสปอร์ตหน่อยนะ Honda นี่จะออกออกแบบรถได้แบบสปอร์ตเข้ากับวัยรุ่นนะ นี่นะฮะก็จะมีแถบสีดำด้านตรงนี้ เพิ่มด้านท้ายให้มันดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็เดินเส้นด้วยโครเมียมนะนี่เป็นเส้นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ปลายท่ออยู่ทางด้านขวานะครับเป็นปลายท่อสแตนเลสนะครับผมก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะโดยรวมเนี่ยมันดูสวยเลยลงตัวมากการออกแบบของเขานะฮะมีโลโก้ RS มีระบบว่า i-VTEC ก็คือเครื่องยนต์ของเขานะนี่คือด้านท้ายเนาะสวยนะ สวยสีเนี่ยสวยเลยนะผมด้านท้ายก็จะมีลักยิ้มนิดหน่อยนะเดี๋ยวต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะผมรถเพิ่งเข้านะต้องอธิบายก่อนนะรถเพิ่งเข้านะสีเรายังไม่ได้ทำนะฮะผมเราแค่ล้างรถนะฮะขัดเอาขี้ฝุ่นออกแค่นั้นเองนะผมยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้ขัดสีภายในยังไม่ได้ดูดฝุ่นด้วยซ้ำนะผมอ่ะเรามาดูพื้นที่การขนของ ด้านท้ายนะครับผมพื้นที่การขนของด้านท้ายเนี่ย Mobilio นะฮะอาจจะสู้พวก Ertiga หรือว่า Xpander ไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าตัวเบาะของแถวสามเนี่ย มันไม่ได้พับเรียบนะมันเป็นการพับแบบนี้ เหมือน Avanza พับ ครั้งแรกก็จะเป็นแบบมีความสูงต่ำแบบนี้ของเบาะใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่การวางของเขาจะมีเชือกให้ดึงนะฮะดึงปุ๊บมันก็จะพลิกไปแบบนี้อ่ะเห็นไหม มันก็จะมีพื้นที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่า มันไม่ต่อเนื่องกับแถวสอง นะมันไม่เหมือน Ertiga นะที่ว่าพับไปแล้วมันต่อเนื่องเลยนะครับผมคือรถเนี่ยมันทั้งมีข้อดีและข้อด้อยใช่ไหมตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อด้อยนะจุดขายของเขาจริงๆแล้วคือการนั่งโดยสารนะไม่ใช่การขนของนะผมถ้าคุณต้องการ การขนของต้องไปเล่น บี แอล วี ตัวห้าที่นั่งอันนั้นขนได้จุใจเลยนะผมแต่ถ้าเป็น Mobilio นะฮะเขาเน้นเน้นนั่งเออเน้นนั่งสามแถวนี่นั่งได้สบายเลยนะผมแต่ถ้าขนของก็อย่างเงี้ยอย่างที่คุณเห็นเลยนะผมหรือว่าจะพับเบาะลงมาแล้วก็พับเบาะแถวที่สองมันก็จะเป็นเบาะต่อเนื่องกันใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นแค่โครงเหล็กธรรมดาอย่างเงี้ยวางของหนักๆก็อาจจะทำให้เบาะเสียรูปทรงได้นะผมอ่ะก็บอกให้เป็นข้อมูลลองตัดสินใจกันดูแล้วกันถ้าเน้นนั่งนะ Mobilio นี่จะนั่งได้สบายแต่ถ้าเน้นขนของก็ต้องไปเล่น บี แอล วี ที่เป็นตัวห้าที่นั่งนะผมอ่ะนี่คือพื้นที่การเก็บของแล้วก็ภายนอกนะไปดูภายในกันต่อนะฮะ ภายในคันนี้บอกเลยว่าสวย สวยมากนะครับผมเดี๋ยวขอสตาร์ทรถ นี่ อ่า ด้านใน นะครับเดี๋ยวเบาเสียงเพลงด้วย ด้านในนะผมเบาะผ้า คุณเห็นไหม เบาะผ้านะผม ตรงกลางเป็นผ้าสีแดงทำลวดลายมาสวยสวยเลยนะครับผมด้านข้างเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับผมแล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้ม นะดูดีดูหรูมากแต่ว่าตัวเบาะเนี่ย มันปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนนะคือบางท่านเนี่ยรูปรูปลักษณ์รูปทรงตัวใหญ่นะเวลานั่งเนี่ยต้องปรับระดับต่ำสุดหรือว่าปรับสูงสุดนะอะไรพวกนี้ตัวเบาะของ Mobilio เนี่ยข้อดีคือนั่งสบาย นั่งสบายนะครับผมฟองน้ำนุ่มนะนุ่มแน่นๆเลยไม่ได้นุ่มธรรมดามันนุ่มแบบแน่นๆนะฮะคือนั่งแล้วรู้สึกสบายโอบรัดกับลำตัวโอเคเลยแต่ว่า มันปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับผมอันนี้คือจุดด้อยนะผมก็บอกทั้งข้อดีข้อด้อยนะจะได้ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมสภาพโดยรวมของเบาะนะใช้งานมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยสภาพสวยเลยไม่มีขาดไม่มียับนะไม่มีปรินะครับผมผ้าชิ้นผ้านี่คือสภาพสวยนะผมคันนี้ท่านใดได้ไปนะครับผมบอกเลยว่าได้รถสวยได้รถสวยแน่นอนนะผมเราคัดสภาพมาแล้วนะผมอ่ะทีนี้ถัดมาที่พวงมาลัยพวงมาลัยนะครับผมปรับได้สองทิศทางนะปรับได้แค่สูงกับต่ำดึงเข้าหาตัวไม่ได้นะผมอ่ะปรับได้แค่สองทิศทางนะพวงมาลัยเนี่ยมีปุ่ม multifunction ทางด้านซ้ายนะครับผมอ่าก็ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ทางด้านซ้ายเปลี่ยนคลื่นอะไรอยู่ทางด้านซ้ายหมดนะครับผมด้านขวาไม่มีอะไรล้นๆนะล้นๆเลยรูปทรงพวงมาลัยนะฮะจะเหมือน Honda Jazz จี อี นะคุ้นคุ้นตาไหมอ่าเหมือน Honda Jazz จี อี นะผมก็คือใช้พวงมาลัยอันเดียวกันนะครับว่าแล้วก็ทำขอบตรงนี้ให้เป็นสีเทาดำนั่นเองนะฮะถ้าเป็นแจ๊สจะเป็นสีเงินนะแต่เป็น Mobilio เป็นสีเทาดำแบบนี้นะผมวัสดุที่ใช้เป็นยูริเทนนะเป็นยางนะเนี่ยที่ทำขอบพวงมาลัยเนาะเป็นยางนะไม่ใช่หนังตัดเย็บอะไรมานะผมก็ลดต้นทุนในการผลิตนั่นเองนะผมเพราะคันนี้ออกห้างก็ เจ็ดแสนหกหมื่น นะตอนป้ายแดงนะครับผมก็บอกให้เป็นข้อมูลนะเนี่ยแต่ว่ามันดูแลรักษาง่ายมันไม่ต้องมายุ่งยากเรื่องของวัสดุที่เป็นหนังเนาะอ่าการสตาร์ทรถนะฮะเป็นปุ่มสตาร์ท เป็นปุ่มสตาร์ทเลยปุ่มสีแดงเลยเห็นไหมเป็นปุ่มสีแดงตรงนี้เลยนะผมปุ่มสตาร์ทมีระบบ วี เอส เอ นะฮะ ควบคุมตัวรถป้องกันการลื่นไถลนะผมอ่า วี เอส เอ เขามีให้นะผมแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เป็นอนาล็อกนะฮะด้านขวาสุดจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ อัตราการสิ้นเปลือง trip A trip B ระยะทางที่ใช้งานนะฮะระดับเชื้อเพลิงอุณหภูมิภายนอกนะอยู่ทางด้านขวาส่วนไอ้สองวงด้านซ้ายวัดรอบกับวัดความเร็วนะครับแล้วก็ไฟแสดงสถานะที่เป็นสีส้มแสดงความผิดปกติต่างๆนะครับผมก็จะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากนะตรงกลาง เป็นเครื่องเล่น นะฮะเป็นเครื่องเล่นบลูทูธ เอ็ม พี สาม นะผมขนาดหน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว นะ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะผมรองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมคุณสามารถที่จะไปซื้อกล่องอ่าอะไรนะ ไอตัว Google น่ะ เอาไว้ที่แบบเอาไว้ cast หน้าจอขึ้นนะครับ คุณสามารถไปซื้อแล้วเสียบตรงช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะ แล้วใช้ไฟเลี้ยงจากปลั๊ก outlet อ่าถ้าคุณต้องการเครื่องเล่นที่มันแบบทันสมัยหน่อย จะเปลี่ยนทั้ง front เลยก็ได้ หรือว่าจะใช้ front เดิม แต่ว่าไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมมามาเสียบก็ได้นะครับผมคือ front มันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าสีสันหน้าจอมันอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่เห็นปะ เนี่ย สีสันหน้าจอมันอาจจะซีดๆไปหน่อยนะผมเพราะว่ามันเป็น panel แบบไม่ใช่ทั้ง ที เอฟ ที แล้วก็ไม่ใช่ทั้ง ไอ พี เอส นะครับผมมันเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบโบราณโบราณหน่อยนะ สัมผัสอะไรมันก็ยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับถัดลงมาด้านล่างเป็นเครื่องปรับอากาศนะฮะแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลสวยงามใหญ่โตมากนะผมตรงนี้ผู้ใหญ่ชอบเพราะว่ามันเห็นได้ชัดมากๆ เป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมโซนเดียวนะไม่สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้นะแต่ว่าเขาให้มาก็โอเคแล้วเป็นแบบอัตโนมัติแสดงผลหน้าจอดิจิตอล ลงมาด้านล่างเป็นกล่องใส่คงใส่ของแล้วก็ปลั๊ก outlet นะปลั๊ก outlet อยู่ด้านล่าง อ่าแล้วก็ที่วางแก้วน้ำถัดมาก็เป็นเกียร์นะผม ซี วี ที นะเป็นคันเกียร์นะผมเบรกมือก็เป็นแบบธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากนะที่พักแขนไม่มีนะตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำสำหรับผู้นั่งโดยสารแถวสองนะครับนี่มีที่วางแก้วน้ำให้หรือว่า จะไปซื้อตัวที่พักแขนเพิ่มเติมนะฮะใส่ลงไปในหลุมแก้วน้ำนี้ก็ได้นะผมตามเว็บช้อปปิ้งออนไลน์มีนะผมลองไป search หาดูที่พักแขนของ Mobilio นะมีเพียบเลยพันกว่าบาทนะผมมีแบบทั้งมีช่องเชื่อมต่อชาร์จไฟด้วยนะผมก็ลองไปหาดูนะอ่ะทีนี้ถัดมาเบาะแถวที่สอง อ่ะ เบาะแถวที่สองนะครับผมสภาพก็สวยนะฮะสวยคือเบาะคนขับสวยขนาดนี้แล้วอะเบาะอื่นบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะฮะมันใหม่กว่าอยู่แล้วเพราะว่าเบาะคนขับเป็นใช้งานเยอะที่สุดนะครับผมยังสภาพใหม่ขนาดนี้เลยนะเบาะอื่นไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมนี่สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มียับไม่มีขาดไม่มีย่นนะแล้วเบาะเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนเพิ่มพื้นที่ให้แถวสามได้นะผมมันสามารถที่จะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยปรับได้คือถ้าคุณนั่งแถวสามนะนั่งกันแบบสามแถวเลยก็หารเฉลี่ยพื้นที่กันดีๆนะผมแล้วมันจะนั่งสบายที่สุดนะผมเนี่ยอย่างนี้ผมเลื่อนเดินหน้ามาผมอ่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูดูนะ ผมก็ยังมีพื้นที่ในการโดยเดินทางโดยสารเห็นไหมมันก็ไม่ได้อึดอัดมากเอาขาแหย่เข้าไปใต้เบาะแถวหน้าก็ได้นะครับเห็นปะพื้นที่ศีรษะมีให้อยู่แล้วเพราะว่ารถทรงนี้เนี่ยมันสูงหลังคามันโปร่งนะครับผมเนี่ยเห็นปะมีแบบ ประมาณคืบหนึ่งอ่ะเออเยอะมากนะครับผมแล้วก็หัวเข่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหลือเพราะว่าผมต้องหารแถวสามใช่ไหมมันก็นั่งได้มันก็ไม่ได้อึดอัดอะไรมากนะผมด้านบนมีช่องแอร์ให้สามช่องนี่เลยสามช่องปรับระดับแรงลมได้สามระดับนะครับก็มีให้คือแบบสะดวกสบายนะถ้าเป็นแบบครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนแบบ หกคนเจ็ดคนเป็นประจำคันนี้นะ บอกเลยไม่ผิดหวังนะผมไม่ผิดหวังเลยนะผมอ่ะเนี่ยก็ปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะพนักพิงก็ปรับได้นะไม่ใช่แค่เดินหน้าถอยหลังเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปรับเอนได้ขนาดเนี้ย เนี่ยคือนั่งนั่งแบบนี้ได้เลยอ่ะเออ สบายเห็นปะสะดวกสบายมากๆนะผมก็แถวสองนะประมาณนี้ปะแถวแถวสามแถวสามเดี๋ยวพับเบาะลงมานะผมวิธีการขึ้นลง ปรับแบบนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะพลิกขึ้นมาเห็นปะก็จะมีพื้นที่ในการขึ้นลงนะครับผมอ่ะแถวสามเดี๋ยวขอปรับเบาะก่อนปึ๊บ ขึ้นลงสะดวกนะครับผม Mobilio เนี่ยเป็นรถที่ เน้นนั่ง เน้นนั่งโดยแท้จริงเลยนะบอกเลยนะผมแล้วก็พนักพิงเนี่ยปรับได้หนึ่งระดับ แบบนี้อ่าหัวหมอนขึ้นนะ นี่นะหัวหมอนขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็จะนั่งสบายเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเบาะขึ้นมาให้ดูอึ๊บ เห็นนะ อ่ะปรับนะนี่คือระดับที่แบบนั่งกันปกตินะ เห็นป่ะหัวเข่าผมเนี่ย มีมันติดแหละมันก็ไม่มีพื้นที่อะไรเยอะหรอกแต่ว่า ศีรษะมีให้เล็กน้อยประมาณสองนิ้วอย่างนี้นะครับผมมีที่วางแขนด้านข้างนะมีที่วางแก้วน้ำด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะแล้วก็กระจกบานใหญ่มาก นะกระจกบานใหญ่มากแต่มันมีข้อด้อยอย่างหนึ่งสำหรับแถวสามนะฝั่งขวาฝั่งเนี้ยที่ผมนั่งเนี่ยไอ้มันจะมีตุ้มตรงนี้อยู่ สาย belt นะคือมันเกะกะหัวมากเลยนะแต่ฝั่งซ้ายไม่มี มีแค่ฝั่งขวาเดียวนะไอ้ตุ้มตรงเนี้ยแต่ฝั่งซ้ายไม่มีฝั่งซ้ายคือโปร่งโล่งเลย คือถ้าคุณตัวสูงค่อนข้างสูงอ่าเป็นคนค่อนข้างสูงแล้วต้องนั่งแถวสามนั่งฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาให้คนที่เขาตัวไม่สูงนั่งนะผมว่าหัวคุณจะติดไอ้นี่นะประมาณนี้นะครับผมสำหรับพื้นที่การนั่งโดยสารโดยรวมแล้วก็ออปชั่นภายในโดยรวมเนาะก็ถือว่าให้มาครบให้มาครบหมดนะฮะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยนะผมมันจะขาดแค่ว่าพวกปลั๊กชาร์จแบต พวกปลั๊ก outlet อะไรพวกนี้เออมันไม่มีนะครับผมด้านหลังไม่มีเลยนะครับโอเคไปดูห้องเครื่องกันต่อปะ อันนี้เราสตาร์ทรถไว้อยู่นะฮะเดี๋ยวจะ พาดูเครื่องยนต์ นะ วิธีการดูรถมือสองเนี่ย ปกติแล้วผมจะพาดูโครงสร้างใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะพาดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับผมคือเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เป็นหัวใจหลักอย่างหนึ่งของรถยนต์มือสองนะดูเครื่องยนต์ดูทำไมดูว่าเครื่องหลวมไหมเครื่องมีอาการผิดปกติไหมมีคราบน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่านะครับผมวิธีการดูนะดูตามขอบก่อน คันนี้มันยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ล้างนะผมและไอ้ที่คุณเห็นที่มันเงาเงามันๆเนี่ยคือเป็นแร็กนะฮะเป็นในส่วนของน้ำยาทำให้มันดูสะอาดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายรูปไงต้องถ่ายรูปก็ต้องลบพวกอ่าคราบขี้ฝุ่นอะไรออกก่อนนะอ่าก็เลยต้องฉีดน้ำยาอะไรพวกนี้ไว้นะผมแต่ว่าผมอยากให้ดูตรงขอบตรงนี้ อุ้ยขอบตรงนี้นะ ไม่มีคราบน้ำมันเลยเห็นไหม คราบน้ำมันไม่มีเลยนะผม แสดงว่าซีลประเก็นคันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะผมอยู่ในสภาพที่ดีนะแล้วก็ในส่วนของท่อ ไอ ดี ไม่มีการเจาะแสดงว่าไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับผมนะถ้ามีเจาะท่อ ไอ ดี แล้วพวกนี้นะแล้วก็เอาหัวน็อตอุดเอาไว้นะเออประเมินก่อนเลยว่ารถแม่งเคยติดแก๊สมานะครับผมแล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งคือดูนี่เหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลเลยดึงก้านน้ำมันขึ้นมาดูว่ามีน้ำมันกระเด็นออกมาไหม นะดูว่าไอ้พวกซีลวาล์วต่างๆเนี่ยเสื่อมสภาพหรือยังนะครับผมอ่าคันนี้ไม่มีคราบน้ำมันกระเด็นออกมาเลยนะสภาพดีมากๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะการดูเครื่องยนต์แล้วก็ดูความผิดปกติว่า มันสั่นผิดปกติไหมสั่นแรงหรือเปล่านะผมถ้าสมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเครื่องมันสั่นมันสั่นจนแบบตุ้ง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 จนเราตกใจอ่ะประเมินก่อนนะว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยนิ่งเงียบนิ่งเงียบเลยนะฮะสภาพดีมากๆนะผมแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะผมเลือกเติมได้หมดเลยคุณจะสะดวกเติม อี ยี่สิบ ก็ได้สะดวกเติม อี แปดสิบห้า ก็สามารถเติมได้นะผมพละกำลังเครื่องยนต์ก็เหมือน Honda Jazz นะฮะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรนะผมมาพร้อมเกียร์ ซี วี ที นะผมก็ใช้งานทั่วไปนะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยถ้าเทียบใน segment เดียวกันจะขับสนุกที่สุดนะครับผมก็บอกเป็นข้อมูลกันนะครับถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะฮะคันนี้โครงสร้างสวยนะสวยเดิมนะผมคือหัวน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงแก้มข้างคานหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับสภาพดีมากๆนะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ใสนะผมยางขอบฝากระโปรงต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตั้งแต่โรงงานผลิตออกมาเลยนะผมนี่มีการถอดแกะหรือว่าทำอะไรใหม่นะครับสภาพโครงสร้างเนี่ยเดิมมากๆนะคานหน้าหัวน็อตใสๆไม่เคยถอดเลยเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดๆเลยนะคราบความสกปรกปากกา marker อยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับผมเห็นไหม ไม่มีการขยับเขยื้อนแม้แต่ชิ้นส่วนเดียวเลยสำหรับโครงสร้างนะครับอ่ะถัดมาที่ด้านข้างเลยนะด้านหน้าไม่มีประเด็นอะไรแล้ว ด้านหน้าคือสวยมากอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผม ด้านข้างก็ดึงยางขอบนะฮะยางขอบเนี่ยขอบประตูนะดึงลงมา ดูเม็ดอาร์คดูแผ่นเหล็กดูซอกประตูนะครับดูให้หมดดูทุกอย่างดูทุกชิ้นส่วนนะครับผมถ้ามีเวลาหรือว่าเซลล์เขาใจดีนะครับขออนุญาตไม่จำเป็นต้องซื้อที่ผมนะไปซื้อที่อื่นอ่ะถ้าคุณไปซื้อที่อื่นนะฮะคุณขอเขาดูก่อนนะครับผมก่อนตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรถมันก็ไม่ใช่มูลค่าที่แบบ สิบ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะมันหลักแสนนะเวลาเราดูเนี่ยก็ต้องดูให้ละเอียดดูให้ถี่ถ้วนดูข้อบกพร่องของตัวรถเพราะมันเป็นสินค้ามือสองถ้าคุณรับได้อ่ะคุณตัดสินใจซื้อนะผมเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคอยู่แล้วนะผมก็ขออนุญาตเขาก่อนดูให้เรียบร้อยแล้วค่อยตัดสินใจนะผมอย่าตัดสินใจวู่วามนะครับผมอ่ะนี่คือบานด้านหน้าสภาพสวย confirm เลยนะอ่ะดูบานหลังกันต่อนะ บานหลังปุ๊บ แต่ถ้าคุณมาดูที่ห้าสิบสี่นิวัฒน์นะ คุณเรียกหาผมได้เลยผมอยู่ทุกวัน อยากจะดูรถคันนี้พาดูหน่อยผมดูรถไม่เป็นสอนหน่อยดูยังไง เรียกเลยนะฮะเรียกหาไอ้ก๊อฟอยู่ไหนเรียกมันมามาช่วยสอนหน่อยเรียกได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะนี่สภาพสวยๆเลยคันนี้ ถ้าไม่สวยจริงผมไม่เอามาถ่ายให้ดูหรอกนะจริงๆนะครับผมเสียชื่อหมดนะสภาพดีมากๆประตูเดิมทุกบานนะฮะบานประตูเดิมๆขอบประตูเดิมๆนะไม่เคยทำสีเลยนี่สีเดิมโรงงานแต่ว่ามันมีร่องรอยของความไม่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องเก็บสีนะครับผมอ่ะด้านท้าย ด้านท้ายดูยังไงไม่มีหลุมอะไร ยางอะไรอยู่ด้านท้ายอยู่ด้านใต้ท้องรถวิธีการดูนะครับผมรถประเภทนี้ถ้าดึงได้ดึง ดึงลื้อ อือนี่ลื้อเลย นี่นะครับคุณก็จะเห็นตัวถังนะตัวถังด้านท้ายนะครับผมดูว่ามีรอยยับนะฮะมีรอยชนมีรอยดึงนะแล้วก็รอยสีโป๊รอยพ่นสีอะไรพวกนี้เพราะว่าด้านในของรถประเภทนี้จะไม่มีการพ่นสีนะผมจะเป็นสีรองพื้นแบบนี้เลยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นสีรองพื้นจะไม่มีการพ่นสีมันจะไม่สีขาวอ่ะถ้ารถสีดำก็ไม่ใช่สีดำอ่ะมันจะเป็นสีเนี้ยสีเนี้ยสีแบบเนี้ยเออนะครับผมคันนี้สภาพสวยเลยนี่รื้อให้ดูเลยนะแล้วจะเก็บยังไงก็เก็บเข้าไปอย่างนี้ ถ้าคุณรื้อเสร็จคุณต้องเก็บให้เขาด้วยนะ นี่นะ แล้วก็ตบตบตบเข้าไปมันจะมีกิ๊บล็อกมันจะลงรูพอดีนะผมพอมันลงปุ๊บมันล็อกมันก็แน่นเหมือนเดิมนะครับผมโอเคประมาณนี้นี่ฝากระโปรงเดิมนะเดี๋ยวโคตรบางเลย เห็นนะ เนี่ย บางเฉียบเลยนะผมทุกอย่างเนี่ยบางหมดเลยเสียงเหล็ก ไม่ใช่เสียงสีโป๊แน่นอนนะครับผมอันนี้คือเสียงเหล็กนะฮะโอเคนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย confirm เลยนะว่าสวยจริงนะผมจะไปยืนหน้ารถดีกว่า confirm เลยนะว่าโคตรสวยเลยคันนี้สวยมากๆสภาพพร้อมใช้เลยอ่ะท่านใดที่หารถอยู่นะเป็นรถครอบครัวนะเป็นรถคันที่สองเป็นรถคันที่สามจะเป็นรถเอาไว้ใช้ในครอบครัวครัวเรือนอะไรพวกนี้ คันนี้ตอบโจทย์มากนะผมตัวรถเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลอุปกรณ์ครบนะอย่างที่บอกคู่มือมี book service มีกุญแจสำรองมีนะผมมีครบหมดเลยสภาพสวยๆโครงสร้างสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมในราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาทสนใจโทรมาสอบถามได้นะผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมคันนี้บอกเลยว่าย้ำอีกทีนะไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพภายนอกสวยภายในสวยเรียบร้อยประวัติการเข้าศูนย์มีคุณตรวจเช็คได้นะผมไม่แท้แน่นอนคันนี้การันตีคุณภาพนะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสิบไว้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.